แล้วทำไมนิชาไม่เอาขนมมาล่ะ ฮะ
ก็ย่าวิ่งหนีไปอ่ะ
ย่าวิ่งหนี
แล้วก็ย่า ทำอะไรหนู หนูจะรักหนูไม่อยากรักแล้ว เพราะว่าย่าเพราะว่าย่าวิ่งหนีไปแล้วอ่ะ
ย่าวิ่งหนีนิชาเหรอ
ใช่อ่ะ
อ้าวทำไมย่าถึงวิ่งหนีอะเพราะว่าอะไร
เพราะว่าหนูไม่น่ารัก
อ๋อหนูไม่น่ารักแล้วทำไมถึงทำไมถึงหนูไม่น่ารักอะหนูไปทำอะไรให้ย่า
ก็ย่าไม่น่ารักอ่ะ
อ๋อย่าไม่น่ารัก ทำไมอะย่าทำอะไรหนู
บ๊าบ๊าค่ะย่า บ๊าบ๊าค่ะแล้วบอกว่าเก็บของเล่นไม่เอา อย่างนี้
อ๋อตะคอกใส่นิชาแบบเนี้ยเหรอ
ใช่เหรอ
อ๋อนิชาเลยไม่ชอบเลย
ใช่
โอ้มันตะคอกใส่นิชาได้ยังไงเนี่ย
บ๊าบ๊า ครับพี่บอลพี่บอลลืมเล่นลูกบอล
อืม นิชาก็เลยอดกินขนมเลย
โอเค
เนาะ
ใช่แล้ว
อืม
ขนมกินหนูขนมอยู่ในข้างหลังอ่ะมัน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อใหม่เดี๋ยวป๊าซื้อให้ใหม่
โอเค
โอเคโอเค